เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาลากเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โดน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 นี่นี่วะครับเอาแล้วครับพี่น้องไปแล้วโอ้แบบบ่นั้นเลยวะ เห็นบ่ไปแล้วครับไปแล้วเอาไปแล้ว เอาไปแล้วเอาไปแล้ว เอามีตัวครับมีตัวลากไปแล้ว ลากไปแล้วลากไปแล้ว โอ้โอ้โดนครับโดนเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วไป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 แล้วลากไปแล้วแล่นไปแล้ว โอ้โดนโดน โอ้ลมดีครับ ลมได้ลมดี ครับสวัสดีครับผม ที่กำลังรับชมช่องอีสานบ้านท่าเสาอยู่ครับ วันนี้ก็พบพ้อกันอยู่อ่างเก็บน้ำแล้วครับมื้อนี้ จะมาหาตกปลากาไปทอดไปกินแลงครับผม เป็นตะโศกตะมันเป็นตะเด็ดตัวบ่ครับ หากินอยู่เกาหลีใต้คือเก่านี่แหละครับ เอาครับค่อยลุ้นค่อยชมเบิ่งเด้อครับสิโศกสิมันส่ำใด โอ้ มันลมดีให้พี่น้องหากินอยู่ละสะพานนี่แหละครับ สะพานตันครับผม ก็คือสิหมุนไปน้ำปลาน้ำหยังไปหมดแหละครับ เงี้ยงเฮาก็ขี่กระเดียนนี่แหละครับ โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง หมายแรกแห้งหมานครับสิมีตัวบ่ เอาแล้วเอาแล้ว ถอดเนี่ยแล้วครับถอดแล้ว โอ้โดนโดนครับโดน โดนแล้วครับ แต้มแรกครับ โดนนะครับ ครับผม ใส่งามอยู่ครับ ถอดแสบๆเลยครับเนี่ย เก็บก่อนครับ พี่น้องมีปลาบ่ดู ไม้นี่ เอาปื้อรับแล้วรับแล้วแล้ว อู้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 ปลายังครับอู้โดนโดนครับโดน จำริบเลยครับ <laughs> เจ็บครับเจ็บเจ็บครับเจ็บ ครับหลุนน้ำกันครับผม ครับ ตัวไหม เอาแล้วครับเอาแล้ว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 เอาลากเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โดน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 อุ้ยเจ๋วครับเจ๋ว โอ้ไม้นี่สวยครับไม้นี่ โอ้เมียใครเลยครับผม เก็บก่อนครับยังเนาะ ไม่ต่อไปครับผม ตึ๊บ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องอู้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  สุดยอดสุดยอดมึงนี่สุดยอด โอ้ เดี๋ยว ใส่งามครับเจ็บเลยครับ โอ้เห็ดอย่างนี้ไหมโพดโพดเถอะ ไม่ต่อไปครับผม โหโหย้อนลงกิโลครับพี่น้องบน แม่นบ่ล่ะโหโหไปแล้วครับไปแล้วลากไปแล้ว ลากไปแล้วลากไปแล้วโดนโดนโดน โอ้ยจำรีบเลยครับ กินจำไม่เลยครับปุ่น โอ้ย มา ปลดก่อนครับ มุมนี้เหมือนกันนะครับมีตัวบ่ มองแดดๆนี่บ่มีเลยครับนี่ ไปห่มไปด้วยครับ โอ้ยลมคนเนาะ ไม่มีตัวเลยครับ ข้างฟ้านี่ไม้ฟ้านี่มันด้วยครับพี่ผม โอ้ลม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  โอ้สะอาดครับ ที่เดิมที่เดิม มาสุ่มอยู่นี่บ่ครับเอาแล้วครับพี่น้องไปแล้วโอ้แบบบ่นั้นเลยวะ โอ้ของงามเลยครับพี่น้อง โอ้งานเขาเดี๋ยวนี้ งานเขาแล้ว โอ้ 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 จะบอกว่าได้ ใส่สวยๆด้วยครับคุณนะ ปลานี่ได้ยินเสียงไว้เลยครับลังมาเลยเด้ สิมาเป็นฝูงๆเลยครับปลาเนี่ย แต่ก่อนอยู่บ้านก็หลายคักครับปลาก่านี่ ตั้งแต่พ่อเพิ่นลอกคลอง หากไม้หากหยังมันเสียปลาก็บ่ค่อยมีหรอกครับ มึงสิย้อนไม้เขาเนี่ยเด้อครับเพราะว่ามันดินแห้งมันมาอีกอยู่ ปึ๊บพุ่งใส่เลยครับนี่เห็นบ่ไปแล้วครับไปแล้วเอาไปแล้ว เอาไปแล้วเอาไปแล้วโอ้ย จำรีบ ปล่อยครับเนี่ย ปล่อยเข้าถุงแล้วครับคันกินเลิกปานนี้ก็สิบ่รอดดอก ครับแถวนี้มีปลาใหญ่บ่ครับ เอามากันนะ มีปลาใหญ่บ่แถวนี้ เอามีตัวครับมีตัวลากไปแล้ว ลากไปแล้วลากไปแล้ว โอ้โอ้โดนครับโดน โดนครับโดน โอ้โอ้ ครับ ใส่งามๆครับ สิมีหมู่บ่ โอ้ยลมผลโทไว้ลมก็ได้ ลมคักลมแน่ เอามีตัวครับมีตัว โอ้ยเลียนจันเลยมันเอาเงี้ยไปกินหรอวะ โอ้ย เอาไหมครับต้องเผือเหรอครับ มองนี่บ่ มันปลาหน่อย เอาไปแล้วครับเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว นั่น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  โอ้ยปลาหน่อยบ่ฮะ โอ้ย คือสิเก่งแท้ ตัวนี้เก่งเกินเอาตัวไหมครับผม เอาแล้วเอาแล้ว เอา โอ้หมูหวกบ่นี่ฮะ โอ้ ตัวน้อย มึงแถวนี้นะครับ มันจะมีตัวบ่ มีด มีด โอ้ยเดี๋ยวสิตกลงไปไต่ๆหมดแล้วครับ ว่าสิคำก่อน โอ้ย ห่างเทิงห่างครับ ลงไปปลาใหม่หมดแล้วครับมีตัวบ่นี่ มีตัวหนูพุงใส่เลยล่ะ อึ๊บเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหโดนครับโดนโดน ต้องซุ่มในอุ้มไม้ เมียใครๆครับผม ซุ่มในอุ้มไม้ครับ โอ้ยแบบนี้มีรุ่นมีรุ่น เก็บก่อนครับ ครับผมลุ้นน้ำกันครับ ตั้งขากล้องพี่น้องบ่เห็นน้ำครับ ลุ้นชมกันครับผม ลงนี่แหละครับ มันมีตัวก็วิ่งใส่รถแล้วนี่ อ๋อคือเม็ดแถวละฮะ มันสายสั่นโพดโอ้ลักกินตัวนี้ไหม โอ้ย ตัวน้อยครับผมปล่อยครับ น้อยเกินท่งสิรอดอยู่ดอกนี่ปล่อยได้อยู่นี่ กินมินอยู่ครับ ไป ไปพุ่นเลยครับ ปลายปลานี่เลยครับ ก็บ่ม่วนปานใดแล้วตัวน้อยเอาแล้วครับเอาแล้ว ว่ามันกินแล้วบ่นี่ฮึเอา ถอดแล้วเอา ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยตัวน้อยเด้นี่ เก่งเกินตัวน้อยนี่ เดี๋ยวเสียปอมลงเลิกๆก่อนครับเพราะว่าตัวน้อยมัน อยู่น้ำตื้น มันนี้มันก็นะปลาน้อยหลายคนบางหัน ไปปลากุหลาบ จะลากเขาปลาก็เดียวกันละ ยังไม่ได้เอาสายเอ็นมาเดียว บ่มี เป่าสะอาด ช่วงมึงนี้มันก็นะครับ โอ้เขียดหมูใหญ่ มันไปจนมาต้องกินแต่ตัวใหญ่ๆ ไป สายกระสันโพด เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วไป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 แล้วลากไปแล้วแล่นไปแล้ว โอ้โดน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 โอ้โหใส่สวยๆเลยครับ สวยสวยสวยแบบนี้ แบบนี้เป็นตะรุ่น จำรีบเลยครับเนี่ย เจ็บร้อนครับ ห่างแล้วครับห่างแล้ว มันแล่นลงหนูไปดักข้างใต้ครับผม แบบนี้ก็ยังไข่อยู่ครับ เราไปดักมันทั้งล่างครับขามันแล่นมา มันสิลงขึ้นมันโอ้ท่านี่คือ โอ้นี่เดี๋ยวสิหมุนป้าไปนี่แหละครับนี่ อ๋อลองไหมดู เอาแล้วครับเอาแล้วไปแล้วบักไงบักไง ใส่สวยๆบ่ใหญ่ปานใดครับ โอ้ย ครับผม ครับ ใส่ทอดแซ่บๆครับผม เก็บก่อนครับ จนสารอีกจังหน่อยครับ โอ้ยลมผดลมพั่วเว้ย มิด โอ้ โอ้ติดกินบ่ตอดเลยโอ้มันอยู่น้ำลึกตัวครับโอ้บักใหญ่เลย ว้า จะกินแตะเหิงครับนี่ โอ้มันตะกั่วหอดพื้นบ่ย้อนเลิกหลาย โอ้ใส่งามครับ จัดไปเลยมันอยู่หม้องนี้บ่มึงหั่นน่ะ เอาดูมีตัวบ่ เอาแล้วครับพ่อพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไป ว่ามันกินหรอมึงเอา อู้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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวปล่อยหลอมเอิ้นหมู่กันครับพี่น้อง หาเอิ้นหมู่มา เดี๋ยวก็มาออแถวนี้แหละครับ เก็บครับกินจำรีบเลยพุ่น โอ้ย บ่ว่าปลาเด้อครับ คนก็หิวข้าวคือกันนะครับนี่ก็ได้ จอดๆดูครับเอิ้นหมู่มาแล้วหั่นน่ะ เอาแล้วครับพุ่นลากไปพุ่นแล้วเอา ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้ยจำรีบเลย ไกลบอกไปพี่ว่า ตัวบ่แถวนี่ โอ้มีครับมีตัวมีตัว มีตัวมีตัวน้อยตัวใหญ่นะครับนี่เอาลากไปพุ่นแล้ว เอาไปแล้วครับ มันกินแล้วบ่นี่ เอามึงดูเอามึงดูเอาเจอโอ้โห โดนโดน กินย่างเลิกเลยครับ ใส่สวยๆ ขาวจานพาน ไข่อ่องป่องเลยครับนี่ เอาต้องพลาดละ คิงมันกระดอกกระเดียแท้ มันหนีแล้ววะ เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโดนโดนโดนโอ้ย มันสิเข่งกระดอกกระเดียแท้ จำไม่เลยครับ สวยสวยๆครับ เก็บก่อนครับผม ตัวน้อยมันอยู่นั่นมัน ตอดไว้ขวดไว้ให้ตัวนี้กินกันนะ เอาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับผมไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยสายสั่นแน่หลุดซ้ำ มันนี้กันนะครับ ตัวปะ โอ้ยลมโอ้ยเอาเลยวะ โอ้ยเร็วแท้ๆว่าท่านได้ตั้งตัวเลย โอ้ตัวน้อย ตัวน้อยโคตร ปล่อยครับตัวน้อยเกิน เพราะมันกินเร็วนะมี เอาไหมต้องเผลอแล้วครับ เอาอีกแล้วไปอีกแล้วไป ปลาหน่อยให้ปลาไงไป ไป เอา ตอดอยู่เอา มันกินเราบ่นี่โอ้ใส่สวยๆไข่เลยครับ เมียไข่ครับใส่นี่เมียไข่ เมียไข่ท้องไข่อ่องปองเลยครับผมนะ เก็บครับผม อ๋อตัวนี้พอตัวไม่ก็ต้องกินแล้วครับเอา นั่นนั่นนั่น ลากไปเลยลากไปเลยเอาลากไป ลากไป ลากไปว่าเจ้า โดนโดนโดนโอ้บักงี้ครับบักงี้ โอ้ยเมียใครเลยครับผม จำรีบเลยผมนะ จำสายเลยครับ เมียใครทองใครอ่องปองเลยครับ เก็บครับผม ครับสรุปผลงานครับ นี่ครับผลงานที่ได้ ใส่งามๆอยู่ครับ ได้อยู่24แต้มครับผมนี่ บ่ไหวหรอกครับหิวข้าวแล้วก็จะได้ขึ้นเมียอวยห้องแล้วครับเนี่ย ครับนี่ก็จะได้ขึ้นเมียอวยห้องแล้วครับบัดนี้บ่ไหว หิวข้าวแล้วครับ <laughs> ขอสมมาภาคควรกับพ่อแล้วครับพ่อได้กินแล้วนี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ